God Divine History เรื่องราวของพระเจ้าในหนังสือเยเนซิสบทที่ 3 พูดถึงการตกต่ำครั้งที่ 1 ของมนุษย์ เนื่องจากมนุษย์ไม่พึ่งพิงพระเจ้า และยังได้ออกห่างจากพระองค์ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบเสร็จสิ้นแล้ว มีสองสามีภรรยาชื่ออาดามและเอวา อาศัยอยู่ในสวนเอเดนที่งดงามนี้ ทั้งคู่เป็นผู้ที่เดินติดตามพระเจ้า พระเจ้าทรงรักและดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี ตอนนั้นพวกเขามีอิสระในการใช้ชีวิต ไม่ต้องสวมใส่เสื้อผ้าด้วยซ้ำ จริงๆ พระเจ้าต้องการให้ทุกคนมีอิสระในการทำสิ่งต่างๆ ไม่มีความอับอาย ไม่มีความตาย ไม่มีการต่อสู้กัน ไม่มีความกลัว ไม่มีความเจ็บปวด ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีความโกรธ ไม่มีการข่มเหง ไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีความหิวกระหาย ไม่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีน้ำตา ไม่มีสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นเลย พระเจ้าประทานความตั้งใจที่อิสระให้กับมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ได้เลือกสรรไม่ใช่ถูกบังคับ แต่พระเจ้าได้ตรัสสั่งมนุษย์ว่าผลไม้ทุกชนิดในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ ยกเว้นต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว ผลของต้นมันเจ้าอย่ากิน ถ้าเจ้าขืนกินในวันใดเจ้าจะตายเป็นแน่ พระเจ้าต้องการให้มนุษย์กินต้นไม้แห่งชีวิต แต่มนุษย์กลับเลือกที่จะกินต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว แล้วมนุษย์ก็ได้ต้อนรับซาตานเข้ามา มนุษย์เริ่มทำร้ายกันทำสิ่งชั่วร้ายต่างๆ มากมาย เนื่องจากมนุษย์ทำบาปทำให้มนุษย์ตาย ทั้งฝ่ายร่างกาย จิต และวิญญาณ นี่คือสาเหตุที่พระเจ้าสั่งห้ามไม่ให้พวกเขากินต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว น้องๆจำไว้นะคะว่า ความตั้งใจที่อิสระที่พระเจ้าประทานให้กับเรา คือพระเจ้าต้องการให้เราเลือกกินต้นไม้แห่งชีวิต เพื่อต้อนรับพระเจ้าเข้าสู่ภายในมาเป็นชีวิตของเรา ให้เราเป็นผู้ที่เชื่อและพึ่งพิงพระองค์ ไม่พึ่งพิงกำลังและความสามารถของตัวเอง วันหนึ่ง งูได้เข้ามาล่อลวงเอวา โดยถามว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าพวกเจ้าอย่ากินต้นไม้ทุกชนิดในสวนนี้ เอวาจึงพูดกับงูว่าผลไม้ในสวนนี้เรากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ต้นไม้ต้นที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินหรือถูกต้องเกรงว่าจะตาย งูจึงพูดว่าพวกเจ้าจะไม่ตายจริงหรอก เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นเข้าไปวันใด ตาของเจ้าจะเปิดออกในวันนั้น แล้วเจ้าจะรู้จักความดีและชั่วเหมือนกับพระเจ้า เอวาจึงเห็นว่าผลไม้ต้นนั้นดีและงดงามด้วย แล้วยังทำให้เราฉลาดอีกต่างหาก เอวาจึงกินเข้าไปแล้วยื่นให้สามีกินด้วยกัน ตาของพวกเขาก็ถูกเปิดออก จึงรู้ว่าเปลือยกายอยู่ แล้วจึงเอาใบมะเดื่อมากลัดเป็นเครื่องปกปิดตัวไว้ พวกเขาได้ถูกพิษของซาตานฉีดเข้าไปแล้วทำให้อารมณ์ ความคิด ความตั้งใจของพวกเขาชั่วร้าย พวกเขากลายเป็นคนบาป วิญญาณตายถูกตัดขาดจากพระเจ้า ไม่มีการใช้งาน และไม่อาจสำเร็จพระประสงค์ของพระเจ้าได้ พวกเขาหลบไปซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วพระเจ้าก็ตรัสแก่พวกเขาว่า เจ้าอยู่ไหน เจ้ากินผลไม้ที่เราสั่งว่าอย่ากินนั้นแล้วใช่ไหม อาดามตอบว่า เอวาเอามาให้ข้าพเจ้า พระเจ้าตรัสถามเอวาว่า เจ้าได้ทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงได้กินเข้าไป พวกเขาทำให้พระเจ้าเสียใจมาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเจ้าจึงทรงส่งพวกเขาออกไปจากสวนเอเดน ไปตรากตรำทำงานหนักจนเหงื่อไหลอาบหน้าตลอดชีวิต และปิดทางเข้าออกสวนเอเดนนั้น ไม่ให้ใครเข้าไปถึงต้นไม้แห่งชีวิตนั้นอีกเลย